ไพรัชการเกษตร เยี่ยม สวัสดีค่ะ เซลตุ้มไพรัชการเกษตรนะคะ วันนี้มาจัดงานไพรัชปันน้ำใจสู่ชุมชนที่บ้านเบิดตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ภายในงานมีกิจกรรมดังนี้นะคะ 8 นาฬิกาเริ่มลงทะเบียนแจกของชำร่วยให้ลูกค้าที่มาร่วมงาน 10 นาฬิกามอบทุนการศึกษาให้โรงเรียน และเวลา 12 นาฬิกาเที่ยงรับประทานอาหารกลางวันนะคะ มีขนมจีนน้ำยาเลี้ยงฟรีค่ะ นอกจากนี้เรายังมีดนตรีหมอลำซิ่งมาให้พ่อแม่พี่น้องได้สนุกร่วมม่วนร่วมจอยกันนะคะ นอกจากนั้นสำหรับลูกค้าเก่ายันม่า เรานำช่างมาตรวจเช็คสภาพให้ฟรี
อะไหล่ยันม่าร์ลดสูงสุด 25%
โปรโมชั่นภายในงานรถแทรกเตอร์ของเราตอนนี้ฟรีดาวน์แถมทองทุกรุ่นค่ะ
Yanmar.